สวัสดีครับคุณผู้ชมครับพบกับผมมงคลกรรณิการ์เช่นเคยนะครับทาง YouTube Channel กับข่าวหนองคาย Good News นะครับคุณผู้ชมสามารถติดตามรับชมข่าวสารดีๆมีสาระและก็เป็นข่าวใกล้ตัวได้ง่ายๆครับด้วยการกดติดตามวันนี้ผมยืนอยู่ที่สำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษานะครับถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคายขาเข้ากิโลเมตรที่ 5 นะครับเพื่อที่จะมาร่วมรับฟังการประชุมคณะกรรมการสกสคนะครับในการช่วยเหลือเพื่อนครูครับ วันที่ 30 มีนาคมเวลา 9:30 น.ณ ห้องประชุมสำนักงานส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาหรือสกสค.กิโลเมตรที่ 5 ถนนมิตรภาพอุดรธานีหนองคายขาเข้านายจรูญ มลาดวงผู้อำนวยการสกสค.หนองคายเป็นประธานการประชุมคณะกรรมการส่งเสริมสวัสดิการและสวัสดิภาพครูและบุคลากรทางการศึกษาจังหวัดหนองคายครั้งที่ 3 ประจำปี 2564 ที่ประชุมมีการกำหนดจัดโครงการพัฒนาคุณภาพชีวิตตามหลักปรัชญาเศรษฐกิจพอเพียงและสร้างวินัยทางการเงินแก่สมาชิกประจำปี 2564 เตรียมมอบทุนการศึกษาแก่บุตรหลานสมาชิกติดตามการพักชำระหนี้ของสมาชิก เตรียมจัดโครงการครูช่วยครูประจำปี 2564 หรือการช่วยเหลือแก้ปัญหาหนี้สินครูสุขใจครูไทยปลดหนี้ เตรียมจัดอบรมฝึกอาชีพระยะสั้นแก่เพื่อนครูและบุตรหลานหลักสูตรสำรวจวิชาชีพตามความต้องการของกลุ่มเป้าหมายและโครงการจัดสวัสดิการให้แก่สมาชิกทั้งร้านค้าและบริการเพื่อให้บริการแก่เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาที่มีคุณภาพ นายจรูญ มลาดวงผู้อำนวยการสกสค.หนองคายกล่าวว่าครั้งนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการสกสค.หนองคายเพื่อขับเคลื่อนภาระงานประจำของสกสค.แต่สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือการนำนโยบายการจัดสวัสดิการสวัสดิภาพครูเพื่อที่จะเปิดตัวโครงการการจัดสวัสดิการแก่สมาชิกเพื่อเป็นตัวอย่างนำร่องและพร้อมขยายไปสู่กิจการและบริการอื่นๆทั้งสินค้าและบริการต่างๆในจังหวัดหนองคาย ครั้งนี้เราได้ร่วมมือกับโรงแรมพันล้านบูติกรีสอร์ทหนองคายในการจุดประกายที่จะนำสินค้าและบริการมาบริการแก่เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษาทั้งจังหวัดหนองคายและทั่วประเทศเพื่อเป็นการแบ่งเบาภาระและลดค่าใช้จ่ายในชีวิตประจำวันของบุคลากรเหล่านี้ซึ่งนอกจากจะเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจแล้วยังเป็นการกอบกู้วิกฤตด้านการเงินแก่ครูและบุคลากรทางการศึกษาอีกด้วย ด้านนางเรืองนภัสวงศ์สิริภักดี ประธานกรรมการบริษัทพันล้านบูติกรีสอร์ทหนองคายกล่าวว่า ขอขอบคุณคณะกรรมการสกสค.หนองคาย ที่ได้เปิดโอกาสให้โรงแรมพันล้านบูติกรีสอร์ทหนองคาย ได้เข้ามามีส่วนร่วมในโครงการดังกล่าว ซึ่งตนและบุตรต่างสำนึกในบุญคุณของคุณครู ที่ได้อบรมสั่งสอนครอบครัวของตน ให้มีสัมมาอาชีพและเป็นคนดี เมื่อตนได้มีโอกาสได้เข้ามาส่งเสริม หรือช่วยเหลือเพื่อนครู และบุคลากรทางการศึกษา เมื่อท่านเข้ามารับบริการจากทางโรงแรมแล้ว ท่านก็จะได้รับการบริการที่ประทับใจ ทั้งอาหารและที่พักในราคาที่พิเศษสุดกว่าทุกหน่วยงาน
ครับวันนี้เป็นการประชุมคณะกรรมการสกสค ที่จะขับเคลื่อนภาระงานประจำของสกสคจังหวัดหนองคายนะครับแต่สิ่งที่พิเศษไปกว่านั้นก็คือว่า เราได้นำนโยบายเรื่องการจัดสวัสดิการสวัสดิภาพให้กับครู มาเพื่อที่จะเปิดตัวและก็เป็นจุดนำร่อง เริ่มต้นนะครับเพื่อที่จะขยายไปสู่ กิจการและบริการอื่นๆนะครับสินค้าและบริการต่างๆภายในจังหวัดนะครับ วันนี้เราจึงได้รับเกียรติอย่างสูงครับจากท่าน โรงแรมพันล้านหนองคายนะครับซึ่งต้องขอขอบพระคุณอย่างสูง เพื่อที่จะเป็น ผู้นำในการจุดประกายให้กับ การบริการแก่เพื่อนครูและบุคลากรทางการศึกษา ภายในจังหวัดหนองคายและต่างจังหวัดทั่วประเทศ นะครับ นอกเหนือจากตรงนี้แล้วเรายังคาดหวังว่าเป็นการกระตุ้นเศรษฐกิจและเป็นการ กู้ สถานการณ์ ภาระค่าใช้จ่ายอะไรต่างๆของเพื่อนครูเรา นะครับเพราะนั้นก็ขอถือโอกาสนี้เนี่ย ขอบพระคุณโรงแรมพันล้าน ขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ สกสคทุกท่านขอบคุณคณะทำงาน และก็ เป็นพิเศษเลยนะครับก็คือเจ้าของประกอบการทุกแห่ง นะครับด้วยความขอบคุณยิ่งครับขอบคุณครับ
สวัสดีค่ะ ขอแนะนำตัวเองนิดนึงนะคะ กุ้งเป็นผู้บริหารโรงแรมพันล้านบูติกรีสอร์ทจังหวัดหนองคายนะคะ ก็ก่อนอื่นก็ขอบพระคุณท่านผอ.นะคะ ที่เปิดโอกาส จริงๆ ตัวกุ้งเองสำนึกในบุญคุณครูเสมอ คุณครูก็เลี้ยงดูทั้งตัวกุ้งเองสอนกุ้ง ลูกๆจนเป็นคนดีทั้งหมด แล้วก็กุ้งมีโอกาสที่มีโรงแรมมานั่งนึกถึงอยาก มีสวัสดิการอะไรช่วยกัน ซึ่งคิดถึงว่าตรงนี้แหละคือครูเบื้องต้นคิดถึงแต่ครูเกษียณด้วยซ้ำไปค่ะ แต่เนื่องด้วยมาณวันนี้ก็ขอเชิญชวนคุณครูทั่วประเทศนะคะ มาใช้ที่บริการที่โรงแรมพันล้านบูติกรีสอร์ทจังหวัดหนองคาย เรา มีสิ่งที่ดีที่สุด ซึ่งสามารถรับประกันได้ด้วยตัวกุ้งเองว่าทุกท่านมาประทับใจแน่นอนทั้งเรื่องอาหาร การกินแล้วก็อาหารพื้นเมืองหนองคายที่กุ้งจัดให้เป็นอาหารเช้า แล้วก็ห้องพักที่สะอาดบริการที่เป็นมิตรไมตรีและเป็นเสน่ห์ที่สุดของคนหนองคาย คือมีจิตใจที่ดีค่ะ แล้วก็ราคาพิเศษที่สุด กว่าทุกหน่วยงานแน่นอนค่ะสำหรับหน่วยงานครูนะคะกราบขอบพระคุณมากๆค่ะขอบคุณค่ะ
ขอบคุณคุณผู้ชมทุกท่านที่เกียรติติดตามรับชมข่าวหนองคาย GooDnews ทาง YouTube Channel นะครับ และก็ให้เกียรติกดไลค์กดติดตามกดแชร์ เพื่อเป็นกำลังใจในการทำงานนะครับ ผมมงคลกนิกาพร้อมด้วยทีมงานต้องขอลาคุณผู้ชมไปก่อนครับ สวัสดีครับ